ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาอัญเชิญจระเข้จิ๋วกับวัวดาวเสาร์จิ๋วซึ่งพี่จะอัญเชิญในตอนที่มีกิจกรรมอีเวนต์ซึ่งบอกเลยว่าติดกลายพันธุ์เบิ่มๆครับและผลิตเงินให้กับพี่โคตรเยอะครับน้องชายและนี่ก็จะเป็นผู้โชคดีจากคลิปวิดีโอนี้ครับทั้งหมด110คอมเมนต์ใครจะคือผู้โชคดีที่ได้ตัวละครระดับ secret ไปเลยครับน้องชาย Let's go ผู้โชคดีคนนั้นก็คือใครครับนี่เลยครับติดตามมา2 ปีแล้วน้องคนนี้ติดต่อพี่มาเลยครับน้องชายเฮ้ยทุกคน Brainrotgod ครับลาวา เอามาก่อนเลยเฮ้ยมีกิจกรรมอีเวนต์ครับทุกคนคือตอนนี้ทางตัวเกมใกล้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและสิ่งที่พี่รอครับแผนที่พี่ในหัวได้ก็คือในระหว่างอีเวนต์ครับมันจะมีกลายพันธุ์แปลกๆที่เยอะมากเลยถูกไหมซึ่งในระหว่างนี้พี่ก็จะรออีเวนต์นะครับให้มันเกิดอีเวนต์เยอะๆแล้วพี่ก็จะทำพิธีการบูชายัญนั่นเองครับน้องชายนี่เลยกับตัวละครของพี่ทั้ง3ตัวว้าว เฮ้ยทาราเล่ทาราล่าครับทุกคนทาราเล่ทาราล่าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูบ้านพี่ครับในระหว่างที่พี่รอเจ้าบอมบอริโน่อะทุกคนตัวระดับ god พี่โคตรเยอะครับทุกคนแม่งได้มาตึมอะ <laughs> แต่พอเราต้องการนะไม่ออกนี่แล้วก็มีตัว secret ออกมาตัวหนึ่งนะทุกคนนี่เลยวัวดาวเสาร์โอ้โหอย่างตึงครับตอนนี้มีอีเวนต์ทาโก้ครับแล้วก็มีคูณ2ด้วยครับน้องชายเราจะปล่อยจรวดเลยไหมเดี๋ยวรออีกสักหน่อยแล้วกันทุกคนตอนนี้กลายพันธุ์คือยังไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ไป let's go เตรียมตัว landing ครับวิธีการ landing คือพี่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว นี่เลยปล่อยไปอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องให้มันตรงๆมันยังทำได้อยู่หรือเปล่าวะ มันทำได้อยู่ไหม เอาเนี่ยไม่เห็นได้เลยทุกคน เอามันทำไม่ได้แล้วเหรอ เอ้ยโอดิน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 ดุนครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยเดี๋ยวรอให้มันติดกลายพันธุ์ก่อนดีกว่าครับ เนี่ยแต่ว่าโหแม่งเลยแผนที่พี่คิดเอาไว้ทุกคนมันทำยังไงอะคือพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้คือมันอยู่ในช่วงอัปเดตครับมันเลยทำไม่ได้เว้ยอาจจะต้องแบบว่ารอให้อัปเดตเสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาลองทำดูโอ้โห ผิดแผนครับทุกคนไอตอนแรกเนี่ยพี่ก็คิดว่าเนี่ยระหว่างเนี่ยคือพี่จะปล่อยจรวดครับแล้วก็จะรอติดกลายพันธุ์ที่ไหนได้แม่งมาทำไม่ได้เหรอวะ โอ้ยทุกคนนี่ไงตัววัวมาอีกแล้วหนึ่งตัวตัว secret โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ยเอ้ยดูตัวนี้ก่อน บอมบาริโนคอกโคริโน เฮ้ยตัววัวพี่ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับทุกคนคือตัววัวนี่คือเขาขายดอกกันอยู่ที่20 บาทนะอันนี้ถ้าพี่เอาไปขายแบบ10 บาทกูก็ได้แล้วกูก็ได้ค่าข้าวแล้วอ่ะทุกคนโอ้แต่ว่าแบบตัววัวพี่มันไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยอ่ะมันเป็นตัวธรรมดาคือตัวธรรมดาก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปอัญเชิญดีกว่านะ อุ้ยเอาเฮ้ยเซิร์ฟ shutdown เฮ้ยมาแล้วครับทุกคนอีเวนต์อุกกาบาตนี่นะครับอยู่ๆมันก็มาเฉยเลยมาเดี๋ยวรออัญเชิญกันครับทุกคน มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับตอนนี้คือเอ้ยมีติดกลายพันธุ์เยอะนะนี่เฮ้ยได้แล้วทุกคนแม่งเอ้ยโอ้โหกว่าจะได้ มันต้องเล็งให้ตรงหรือว่ายังไงวะระยะคือมันต้องได้แกโอเคแม่งได้สักทีโอ้โหโง่ตั้งนานมาแล้วครับทุกคนนี่โอ้โหแต่ว่าไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลย โอ้โหยังกำเลยครับกำมาก กำจริงๆ อีก2 นาทีตัวเกมจะอัปเดตเต็มระบบครับทุกคน แต่ว่าทำไมตอนนี้เครื่องบินกูมันไม่ landing แล้ววะ <laughs> กูทำไม่เป็นโอเคติดแล้วครับทุกคนติดเครื่องสักทีไปแล้ว let's go ว้าว ขอให้มันติดไกลพันแม็กมงแม็กมาแล้วกันนะทุกคนเนี่ยมัน bug อีกแล้วไอตอนแรกพี่ก็คิดว่าเอ้ยมันปั๊มได้ไม่จำกัดครับกูนึกว่าแบบกูเอ้ยมาแล้วทุกคนนี่ไงตัวนี้ไอตอนแรกพี่ก็คิดว่าคือพี่จะปั๊มแบบไม่จำกัดที่ไหนได้อ๋อตัวกู bug <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตแล้วเว้ยนี่เลยเอ้ยเครื่อง machine ใหม่ครับ คืออะไรอะ เดี๋ยวนะมันให้ใส่ตัวอะไรเข้าไปวะ อันนี้คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน รอดูก่อนเฮ้ยกด spin ครับกด spin ก่อนได้อะไรโอ้ได้เงินยังกำเลยและพี่ก็ขอฝากร้านบิวปกรณ์ช็อปไปด้วยครับน้องชายสปอนเซอร์พี่เองไว้ใจได้แน่นอนครับ 100% ทาราเล่ทาราล่ามาครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวขอให้มันติด rainbow แล้วกันอันนี้มันคือไก่พันธุ์ rainbow ใช่ไหมทุกคนใช่ป่าวะ น่าจะใช่แล้วนะติดไหมติดไก่พันธุ์อะไรไหม ติดทาโก้หน่อยก็ได้มาตัวนี้ทาราเล่ทาราล่าตอนนี้คือพี่ยังไม่เห็น brainrot ตัวใหม่เลยนะเห็นแค่ตัวเดียวครับโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะไม่ติดไก่พันธุ์อะไรกับพี่เลยนะ โอ้ my god โอเคเอามาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มันเดินกลับครับระหว่างเดินกลับนี่บางทีมันอาจจะโดนปืนทาโก้ยิงอุ้ยทาราเล่ทาราอู้ทาราเล่ทาราล่า rainbow อ๋อไม่ใช่ครับ diamond อู้ diamond มีแล้วอะโอเคเอามาก่อนแล้วกันครับเอามาแจก FC เฮ้ย firework เอ้ยนี่ไงติดทาโก้ครับทาราเล่ทาราล่าตัวนี้ สวยเลย โอ้พี่น่าจะรอให้มันเดินไปไกลกว่านี้ว่าทุกคนเพื่ออาจจะติด firework ด้วยเดี๋ยวพี่จะลองเจ้าวัวดูครับเพราะว่าเจ้าวัวของพี่ถ้าไปเอ้ยแป๊บนึงนะกล่อง brainrot ครับอันนี้เก็บมาก่อนอันนี้ของดีของดีเลยมาเดี๋ยวเรามาลองเจ้าวัวกันดีกว่าครับทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราได้เจ้าวัวครับมันมีโอกาสติดไก่พันธุ์ตึงๆทั้งนั้นเลย นี่ไงทุกคนพิธีกรรมบูชายันวัวครับไปแล้วว้าว ไปแล้วครับดูว่าเราจะได้อะไร ก็คือเราได้เป็นวัวจิ๋วนั่นเองครับทุกคนซึ่งพี่ยังไม่เคยมีเลยนะนี่ก็จะเป็นตัวแรกของพี่นะครับนี่เลยกับวัวจิ๋วโอ้โหแต่ว่าไม่ติดไก่พันธุ์อะไรเลย ขอติดไก่พันธุ์หน่อยสิ ขอหน่อยเนี่ยไก่พันธุ์นี่เยอะเห็นไหมดิโอ้ยจระเข้จิ๋วติด diamond ครับเอ้ยเอ้ย เอาเรื่องครับ ติดไก่พันธุ์แฮกครับทุกคนเจ้าวัวของเราวัวจิ๋ว เดี๋ยวรอก่อนครับทุกคนเผื่อติดเพิ่มครับ อุ้ยอุกาบาตมาด้วยครับโหตอนนี้บึ้มบัมซัมเบ้เลย ถือว่าคุ้มค่าครับทุกคนกับการได้วัวจิ๋วอ่ะโหผลิตได้เงิน3 ล้านเอาเรื่องเยอะที่สุดตั้งแต่ที่พี่เคยมีนะซื้อมาก่อนนะครับเดี๋ยวแม่งมันหลุดเข้าบ้านไปจบเลย แล้วก็ตัวนี้โอ้ติดทาโก้ด้วยครับแล้วก็ติดไก่พันแมวเอามาอู้คุ้มค่าครับทุกคนคุ้มค่ากับที่พี่รอคอยว้า ตอนนี้คือไก่พันธุ์บึ้มบึ้มเลยถือว่าพี่ทำได้ถูกจังหวะพอดีครับอุ้ยคูณ4ครับทุกคนอีเวนต์คูณ4มาโอ้พี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเล่นตอนอัปเดตมันดีขนาดนี้ <laughs> ปกติพี่ไม่เคยเข้ามาเลยอีก20วิเฮ้ยเทอร์โบมาครับเดี๋ยวขอเก็บเทอร์โบก่อนทุกคนทาราเล่ทาราล่ามาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวรอให้มันติดกลายพันธุ์แล้วกันนะ ตอนนี้คือทาราเล่ทาราล่าของพี่ rainbow ก็ยังไม่มีด้วยมันจะติด rainbow ให้กับพี่ไหมแต่ว่าตัวที่พี่ได้นี่คือถือว่าแบบตึงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนโอ้โห ได้ตัวใหม่ๆบึ้มเลย ทาราเล่ทาราล่านี่คือเราน่าจะเอาไปแจกได้นะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปเขาอุกาบาตหน่อยแต่ว่าตัว secret อื่นๆคือพี่ก็ยังไม่มีเลยนะอุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหจบเลยบ้านกูเต็ม <laughs> เฮ้ยดีเจทุงทุงทุงซาฮูล่าครับ <laughs> มีดีเจด้วย อันนี้มันกลายพันธุ์อะไรวะนี่กลายพันธุ์ดิสโก้เลยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นกลายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมัน landing ได้ครับทุกคนเฮ้ยพี่งงว่าแบบมันต้องทำยังไงวะถึงมันจะ landing ได้อะแต่ว่าตอนนี้คือ landing ได้อีกแล้วครับ เนี่ย คือเงื่อนไขมันต้องเป็นอะไรวะบอกพี่หน่อยสิ <laughs> โอ้โหแต่ว่าไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยยังกำครับเดี๋ยวจังหวะนี้คือล้อแล้วกันครับแสดงว่ามันไม่เกี่ยวครับทุกคนว่ามันต้องแบบตอนแมกมาอะไรอะไม่ใช่เลยนะ ตอนไหนแม่ก็ทำได้ครับแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างนี่แหละซื้อเพิ่มเลยแล้วกันครับเราได้ปั๊มเพิ่มครับ โอ้เรียบร้อยครับจบเลยดาวตกก็ไม่มีโอเคครับทุกคนมันไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยซื้อมาก่อน landing อีกแล้วครับทุกคนว้าวโอเคพี่รู้แล้วคือมันต้องรอ3 นาทีครับทุกคนกับการ cooldown ใช่ไหมพี่ว่าน่าจะใช่ครับแสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับอีเวนต์อะไรทั้งนั้น <laughs> มันทำได้ตลอดคือพี่โง่เองน้องชาย มาอีกแล้วครับแต่ว่าพี่ขอรีตัวก่อนตัวแม่งบั๊กอีกแล้วจระเข้จิ๋วของข้าขอติดไกลพันหน่อยละกันขอได้ไหมไก่พันตึงๆ โอ้โหดูอีเวนต์แม่งอย่างเยอะแต่ว่าไม่ติดไก่พันอะไรให้พี่เลย <laughs> เลยจะเชื่อเลย มีไหมสักอย่าง ตอนนี้คืออัปเดตนี่น่าจะใกล้สมบูรณ์แล้วครับทุกคน 5 ทุ่มครึ่งแล้ว โอเคไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลย แต่ว่าอุ้ย lucky block ครับ Brainrotgod มาอีกแล้วโอ้โหแต่ว่าอันนี้ติดโกด้วยเดี๋ยวพี่จะขอรอเวลา สักหน่อยครับเผื่ออาจจะติดกลายพันธุ์ตึงๆ เนี่ยอยากติดกลายพันธุ์ในเนี่ยทุกคนกลายพันธุ์เทคอะมีไหม โหบ้านนอกที่ผ่านเลยเฮียเรียกเทค <laughs> เฮ้ยนี่ไงติดกลายพันธุ์ปูครับสวยกลายพันธุ์ก้ามปู อุ้ยอันนี้คือหลายบาทนะทุกคนกลายพันธุ์ก้ามปูอะ เอาวะกล่องเนี่ยคือบึ้มบึ้มอะ มีอีกไหมขออีกหน่อยขออีกหน่อยไฟเวอร์ก็ได้มา กลายพันธุ์ผู้หน่อย โอ้โหดูเหมือนว่าจะไม่ติดนะครับซื้อมาก่อนเลย โอ้ยวัวดาวเสาร์ อ้าว มาอีกแล้วครับโห นี่ไง กลายพันธุ์ที่พี่ต้องการ โอ้โหผลิตเงินให้พี่1 ล้านครับ คือมันคูณได้โคตรเยอะเลยนะแล้วมันติดโกด้วย โอ้ my god 1 ล้านต่อวิอ่ะ เฮ้ยพี่เพิ่งรู้ครับทุกคนว่า
Saturno.
เล่นตอนอัปเดตมันดีขนาดนี้นี่เอง <laughs> โอ้โหถ้าพี่รู้ว่ามันดีขนาดนี้กูเข้ามาเล่นตั้งนานแล้วนี่ เฮ้ยแต่ว่าพี่อยากได้ตัว secret ตัวอื่นบ้างอะทุกคนตอนนี้ตัว secret คือ พี่มีแค่แบบไม่กี่ตัวเองนะ นี่มีอยู่2ตัวครับตัว secret อื่นๆคือไม่ออกเลยโคโคฟานโตอีเลฟานโต rainbow อันนี้เอามาก่อนครับ
Cofanto elefante.
เพราะว่าเอามาเก็บใน index ครับทุกคน <laughs> rainbow โคโคฟานโตอีเลฟานโตนี่ก็หายากเหมือนกันนะทุกคนระดับ rainbow อะและทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ map นี้คนเล่นอยู่เท่าไหร่ครับคนเล่นอยู่10 ล้าน <laughs> 10 ล้านครับคือสาเหตุที่เล่นเยอะเพราะอะไรรู้ไหมนี่แหละครับมารออีเวนต์กูเข้าใจแล้วว่าทำไมคนมารอเล่นช่วงอีเวนต์อ๋อมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> อุ้ยบอมบอริโน่เข้ามา2ตัวครับทุกคนอุ้ย3ตัวเดี๋ยว มันมา3ตัวอย่างนี้คือพี่สามารถอัญเชิญได้เลยนะ โอ้แอดมินขอแจกครับแบบนี้กูรู้เลย
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
เอามา
Bombardiro crocodilo.
สวยสวย <laughs> ไปทำการอัญเชิญเพิ่มดีกว่าแล้วทุกคนและนี่ก็จะเป็นการ landing ครั้งสุดท้ายครับทุกคนมาดูกันว่าจะติดไกลพันธุ์อะไรหรือเปล่าครับเลซาโกไปเลยน้องชายว้าว บินขึ้นไปแล้วเฮ้ยมีหมูด้วยเหรออ๋อมีหมูด้วยพี่เพิ่งเห็นครับโอ้ยติดโก โอ้ยสวยเลย ติดโกโอ้ยมีกล่อง brainrot อ๋อไม่ใช่ครับกล่อง mythic ตกใจเลย
Lucky Block.
โคโคฟานโตอิเลฟานโตมาอีกแล้วครับเมื่อกี้จีราฟเพิ่งออกมาโอ้โห ไอสองตัวนี้คือออกมาเยอะมากๆเลยนะทุกคน พี่ว่าพี่น่าจะต้องไประบายออกบ้างแหละดูสิโอ้โหทั้ง ID รอง ID หลักของพี่แม่ง มี brainrot แม่งอย่างเยอะเลยจระเข้สีทอง จระเข้น้อยของเราครับโคตรน่ารักเลย เอามาบ้านเราครับ มาอยู่บ้านเรา โอดิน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 ดุนมาครับโอ้แต่ว่าโอดินดินดินดุนธรรมดา เดี๋ยวเราให้ ID รองของเราเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน
Odin din din dun.
เดี๋ยวมาดูผลประกอบการในอัปเดตนี้ที่พี่ได้ครับเจ้าจระเข้จิ๋วที่พี่เก็บเอาไว้ทำครับทุกคนเจ้าบอมโบริโนคอกโคเรโนนี้ตอนแรกพี่มีอยู่9ตัวใช่ไหมซึ่งมันจะได้จระเข้จิ๋ว3ตัวแต่ว่าตอนเนี้ยทำไปทำมาคือพี่ได้จระเข้จิ๋ว6ตัวเว้ย นี่ครับตัวธรรมดา3 4ตัวธรรมดา4ตัวครับแล้วก็ตัวที่มันติดไก่พัน 2ตัวครับตัวนี้ผลิตเงินให้เรา600,000ครับทุกคนโหดูติดไก่พันดิ ติด diamond ครับแล้วก็ติดไก่พันไฟแล้วก็ติดไก่พันแมว ให้เงินกับเรา600,000ครับแม่งโคตรแพง แล้วก็ตัวนี้ครับ
Tralalelo tralala.
เอ้ยทาราเล่ทาราล่ามาอีกแล้วทาราเล่ทาราล่าโกครับ เดี๋ยวเอาตัวรองของเราไปทำการซื้อเลย
Tralalelo tralala.
แล้วก็จระเข้จิ๋วครับระดับโกนี่เลย แต่ว่ามันมีอยู่อีกหนึ่งตัวครับทุกคนที่พี่ทำการบูชายันนั่นก็คือเจ้าวัวดาวเสาร์ใช่ไหมวัวดาวเสาร์พี่ได้เพิ่มมา2ตัวด้วยครับตอนแรกพี่มีอยู่3ตัวนะแล้วก็อัญเชิญกลายเป็นวัวจิ๋วครับและพี่ก็เพิ่งเห็น มันผลิตเงินให้พี่11ล้านต่อวิ โอ้โคตรแพง โอ้ my god